สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนะครับเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามาติดตามทางช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะครับ มื้อนี้โจอีสานบ้านนา กลับไปหว่านแหมาครับพี่น้อง ไปหว่านแหมาเนาะเสียดายบ่ได้เอากล้องไปครับ ไปเลาะห้วยมาครับพี่น้อง เสียดายบ่ได้เอากล้องไปนำเนาะครับ ก็เสียดายอยู่ ตอนไปหว่านน่ะ ผม นึกว่าสิบ่ได้เนาะ ผมก็เลยบ่ได้เอากล้องไปครับ โทรศัพท์ก็บ่ได้ติดไป ปลาขะแยงครับพี่น้อง อันนี้ผม โอ้ยอยากให้เบิ่งช็อตตอนหว่านพี่น้อง ผมหว่านถือบาทเดียวอีหลีเด้อนี่นี่เนาะบาทเดียวเลยบาทแรกครับ แต่ว่าปลาฉลาดนี่บ่แม่นเนาะแม่นแต่พวกปลาขะแยงนี่ครับ ปลาฉลาด ปลาฉลาดสองตัวนี่บ่แม่นครับ อันนี้ผมหว่านได้ที่หลังเนาะ ปลาฉลาดได้สองตัว อันนี้บ่แม่นแต่ว่าฝูงถือฝูงปลาขะแยงฝูงเดียวครับ เกือบเป็นโลครับพี่น้อง มีแต่โตแม่ไข่ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องนี่ ผมก็เลยคิดเมนูว่าสิต้มส้มปลาขะแยงแม่ไข่เนาะมื้อนี้ครับ ก็ เสียดายตอนไปหว่านบ่ได้เอากล้องติดไปนำเนาะโอ้เสียดายแฮงอยู่ครับ คันได้เบิ่งช็อตตอนหว่านตอนถือขึ้นมานี่เป็นตาสะออนครับพี่น้อง บาทเดียวเลยครับปลาขะแยงเนาะ ฟุกคักขนาดครับมื้อนี้ก็เลยได้กับข้าวแลงพอดีครับผม นี่เนาะ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องวันนี้โตบ่แม่นโตน้อยเลยครับโอ้บักใหญ่เลยพวกเนี้ยพุ่นน่ะ แต่ละโตเนาะ สุดยอดเลยครับนี่ยังสดๆเนาะ ดิ้นพับๆเลย เนาะแต่ละโต เนาะเนี่ยอยู่นี่ก็เป็นโลพุ่นแหล้วครับได้มานี่เนาะ บาทเดียวเลยพี่น้องโอ้ยฟูกคักว่ามื้อนี้ มึงเนี่ยพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูต้มส้มปลาขะแยงแม่ไข่เนาะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ สิคั่วปลาก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงนำกันครับพี่น้อง เอาเด้ครับผมตอนนี้ก็ คั่วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งครับพี่น้องโอ้ยไข่เป็นร่อนเป็นร่อนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยใหญ่ๆงามๆเนาะนี่ครับผม ไข่ปลาขะแยงครับ นี่ครับ เนาะ นี่ก็ น้ำก็เดือดพอดีเลยครับพี่น้องเอาเครื่องลงไปเนาะเฮาก็เอาปลาลงไปเลยครับผม ปลาขะแยงลงไปเลยครับผม นี่ครับ ปลาขะแยงลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวรอ มันสุกครับพี่น้องมานี่เนาะ ต้มยำปลาขะแยงครับผมปลาขะแยงแม่ไข่เนาะ ตัวใหญ่ๆงามๆครับผม หลังจากเอาลงไปแล้วเราก็คนให้มันจมน้ำจักหน่อยเนาะโอ้โหใส่น้ำหน่อยเป็นหน่อยนึงนะครับ ผมใส่น้ำหน่อยเป็นหน่อยนึง ครับ นี่ครับ โอ้มันออกเลยครับพี่น้องมึงเนี่ยคุณ มันกำลังลอยขึ้นเลยเนาะมึงไข่เป็นร่อนเป็นร่อนเลยครับผม สุดยอดครับ รอมันสุกอย่างเดียวครับพี่น้องตอนนี้เนาะ ครับตอนนี้ ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้อง ครับผม เนาะ สุดยอดเลยครับ ดีขนาดครับพี่น้อง โอ้นี่ครับผม ไข่ปลาขะแยงครับผม สุดยอดเลยครับ ใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้อง ต้มยำปลาขะแยงนะครับ พี่น้องครับนี่เลยครับ ได้เวลา แล้วเนาะครับเนาะ สุกแล้วครับผม ต้มยำปลาขะแยงแม่ไข่เนาะครับเนาะนี่แหละครับผม ไข่เป็นร่อนเป็นร่อนเลยพี่น้องเลยเป็นตาแซ่บครับ กับตำบักหุ่งครับพี่น้องนี่ครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับผมพี่น้องสุขุสุขคนเนาะ นี่ครับผม ครับ โอ้ไอฮอนมันขึ้นเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับ ซิมเมืองน้ำครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บๆนะครับเขาก็มาพร้อมแล้วครับผม เอาสำนี้แล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขออนุญาตกินข้าวแลงครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาในเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวครับกับข้าวแลงมื้อนี้เนาะ ต้มปลาขะแยงแม่ไข่กับตำบักหุ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ